ต่อไปนะคะไปดูมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะของการรถไฟกันบ้างคุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะการรถไฟนะคะก็ได้เพิ่มเที่ยวขบวนพิเศษ ยี่สิบหก เที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายคารมพลพรกลางค่ะก็ได้กล่าวค่ะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะได้เพิ่มตู้โดยสารนะคะเพื่อครอบคลุมทุกพื้นที่เลยรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเนี่ยคาดเอาไว้นะคุณผู้ชมค่ะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนต่อวันนอกจากนี้เพิ่มขบวนรถพิเศษเรียบร้อยแล้วนะคะยี่สิบหกเที่ยวเลยค่ะในสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายใต้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะสิบเอ็ดเมษายนจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนเที่ยวเพิ่มเที่ยวทั้งไปทั้งกลับเลยไม่ต้องกลัวนะคะประชาชนสามารถจองตั๋วกันได้นะคะผ่านระบบ D-Ticket หรือที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วทั้งประเทศนะคะก็การรถไฟนะคะตอนนี้ก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับมาตรการความปลอดภัยนะฮะรฟทเองก็ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ตรวจตาความเรียบร้อยทั้งผู้โดยสารเอง
อืม
มีทั้งการตรวจระดับแอลกอฮอล์สารเสพติดของพนักงานทุกคนต้องเป็นศูนย์ก่อนปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญในปัจจุบันนี้ที่ชอบที่สุดนะคือการติดตามการเดินทางแบบเรียลไทม์
ใช่